พี่โอจะไปไหนก็ประเดี๋ยวน่ะ
เป็นอันยึงอันยึงใครไหว้พระไหว้เจ้าอีก
เออดีเหมือนกันนะพี่โอ น้องฮู้จักมีวัดหนึ่ง
ที่ไหน
เป็นเป็นวัดที่แบบโอ้ปฏิบัติดีพี่โอ
วัดปฏิบัติดีไก่ก็
แล้วก็ ก็บักไกตรงเนี้ยกะ เปิ้นนะนี่เป็นเปิ้นฮ้องว่าเป็นวัดที่แบบ ร่มรื่นสงบ
โอ้ธรรมชาติเนี่ยเนาะ
ธรรมชาติมากและเป็นวัดที่แบบ
ร่มรื่นสงบ ไก่ก็อ้อนหามก็เนี่ย
บักไกบักไกแต่มุเนี้ย
รถก็ รถก็จะมีน้ำมันน่ะ
เปิ้นเป็นวัด
ความจริงพระความจริงพระอยู่ในใจ
พระอยู่ในอกในใจเข้าใจ
แต่ว่าเราได้กราบพระปฏิมาเนาะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์เนี่ยมันก็จะเป็นสิริมงคลต่อตัวเฮาเจ้า
เจ้า วัดนี่นะปี้
อืม
เปิ้นจะเป็นพิพิพิธภัณฑ์
อ๋อมีพิพิธภัณฑ์ด้วยย่ะ
มีเจ้าพิพิธภัณฑ์มีของบ่าเก่า
ของบักเก้า
เจ้าของบ่าเก่ามีห้านอะกะ บ่ว่าจะเป็น
ของบักเก้า
เนี่ยพี่งงอย่างไรนะ
วัดแปลงใหม่กะ
บ่ใช่พี่
วัดแปลงใหม่
บ่ใช่
และมีพิพิธภัณฑ์ด้วยย่ะ
พิพิธภัณฑ์นะมีเจ้ามี
มาอย่าง
มีของบ่าเก่าที่เปิ้นเอาตั้งโชว์ตั้งไงอะกะ มันสร้างขึ้นมาอ่ะ
เป็นพระ เป็นพระเป็นอย่างย่ะ
พระเจ้าของบ่าเก่ากาอย่างมึงแบบ
ไล่ตั้งพิพิธภัณฑ์ปกติพิพิธภัณฑ์มันต้องเป็นของโบราณนะน้องแต่ของบักเก่านี่มันน่าเอามานะปัญหาทาสีใหม่หรือว่าเป็นพระรอมาใหม่กะพระพิมพ์อ่ะ
บ่ใช่มันเป็นของบ่าเก่าปี
วัดแปลงใหม่กะ
เปิ้นมาได้แปลงใหม่เจ้ามัน
วิหารบูรณะใหม่อ่ะ
บ่ใช่ปีบ่ใช่วิหารน่ะเก่าแล้ว
วิหารเก่าแล้วแต่มีพิพิธภัณฑ์
เจ้า จะมีพิพิธภัณฑ์
ตั้งในท่านมีอย่าง
มีพระมีแบบของโบราณของบ่าเก่าอ่ะ
ของโบราณนี่โอเคเข้าใจไปตั้งพิพิธภัณฑ์แต่ของบักเก่านี่มันน่าไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์นะน้อง
เฮ้อ
เอาเนี้ยมาใหม่กะแปลงใหม่กะ
บ่แปลงใหม่ปี้บ่แปลงใหม่
ก็ของบักเก่าก็แปลงใหม่นะกะเดน
บ่แปลงใหม่ปี้เอามาเป็นของบ่าเก่าปี้โอ
พัฒนาสีใหม่
เฮ้ย เปิ้นไม่ได้ทาสีไม้พี่
เปิ้นปั้นใหม่
โอ้ยกูนี่เอ้ย
เปิ้นปั้นใหม่รอใหม่
หล่อเก่าละเมินละ
ของโบราณก็เหมาะอยู่ในพิพิธภัณฑ์อ่าโบราณสถานเข้าใจแต่ของบักเก้ามาอยู่ในพิพิธภัณฑ์นี่มันมี
เจ้า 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 นี่อย่างจะ
อ๋อป้าซื้อมาใหม่กะ
เออเปิ้นมาได้ซื้อพี่เปิ้นมาได้ซื้อ
ป้าแปลงคนเดียว
อีเฮ้ยกูนี่
ป้าแปลงคนเดียว
บ่ใช่พี่โอบ่ใช่
ป้ารอป้าแย่ใหม่
เปิ้นมาเนี่ยมาไปเนี่ยมาเมินละพี่
ป้าปั้นใหม่คนเดียว
เปิ้นแบบปั้นมาคนเดียวเปิ้นปั้นมาเมินสมัยเจนได้เจนดีละ เจนปุ่นอะ โคตรเงาจักรราชปุ่นละ
และอยู่ในและอยู่ในพิพิธภัณฑ์นั่น
เจ้าพี่จะ
อยู่ตั้งหน้าว่าอยู่ในเลย
อยู่ตังในพี่
ตั้งในมันต้องเป็นของโบราณกับน้องของบักเก้า
ก่อนนั้นนะก็มาเป็นของบักเก้านะ
ของบักเก้านี่ ฮะ
มาเป็นของบักเก้านะ
ของบักเก้าเป็นแปลงใหม่กะ
เปิ้ลมาได้แปลงใหม่พี่โอเปิ้ลมาได้แปลงใหม่
ซื้อมา
เออมาได้ซื้อไหนสักตีอ่ะ
ปูจามา
ปูจานก็เป็นบางส่วนที่เปิ้ลมาปูจามาสมัยตะก้อนเลยอ่ะ มันเป็นของบักเก้าพี่
แปลงทำไม
เออบ่ได้แปลงทำไม
แปลงคนเดียว
แปลงคนนี้มามาฮู้อันนี้นะมาฮู้ว่าใครแปลงแต่ว่าเปิ้นแปลงมาเมินแล้วเปลี่ยนมาเป็นของบ่าเก่า
แปลงบะเมินแล้วมันอย่างบักบักเก่าได้อย่างใดอ่ะ ปัญหาสีใหม่ก่ะ
เปิ้นไม่ได้ทาสีพี่โอของบ่าเก่าพี่โอฮู้จักของบ่าเก่าก็
ของบักเก่ากับของใหม่ไง
บ่ใจ
บักใจบักเก่าก็คือใหม่ไงน้องเด่นนภาเธอติ้งตองละของบักเก่าก็คือของแปลงใหม่บ้านหลังนี้บักเก่าเลยอย่าใหม่เหมือนเดิมขึ้นบ้านใหม่ไง รถบักเก่าเลยอย่าซื้อรถออกรถใหม่อย่าน้อง
โอ้ยไข่เก่าหัวตั้งปีนอีเฮ้ย
มึงอู้บักเคียเหมือนพี่สาวสองพันแบบนั้นเนอะ
ของบ่าเก่าพี่โอของบ่าเก่า
ของบักเก่าแต่อยู่ในพิพิธภัณฑ์ของโบราณนะพี่เข้าใจอยู่ในพิพิธภัณฑ์ของบักเก่าก็ต้องของแปลงใหม่ปั้นใหม่ทาสีใหม่
โอ้ ย
บูรณะมาใหม่ของบักเก่าของใหม่
ของบ่าเก่านี่
ของใหม่
พี่โอฟังกะ
แปลงเอามาใหม่
ฟัง พี่โอฟังน้องนายใจเย็นๆพี่โอฟังน้องของบ่าเก่า
ก็ของใหม่ไง
คนสมัยตะกอน เปิ้นฮ้องของโบราณเนี่ยว่าของบ่าเก่า
ของโบราณฮู้จัง ของโบราณ
ของบ่าเก่าก็คือของโบราณ
ของใหม่ก็
กำเมืองเป็ดเปิ้นฮ้องว่าของบ่าเก่าคือ ไอ้อย่างมูเนี่ยที่มันเป็นของเก่าๆแล้วอ่ะ
เนี่ยแล้วยังบอกว่าของเก่า เรียกว่าบะเก่าอ๋อ
ของบ่าเก่าบ่เมินอ่ะเข้าใจของบ่าเก่าบ่าเก่าบ่หลังอ่ะ
เก่าก็เก่ากะ บะเก่าก็คือมันไม่เก่าก็คือใหม่ไง
มันบ่ใจ
ของเก่าอีกอะ
คนเมืองเปิ้นอู้จะอีละเปิ้นฮ้องจะอีละของบ่าเก่าอ่ะ
บะเก่าอ่ะ บะเก่าก็ต้องของใหม่
มีเจ็ดป้ออุ้ยแม่มอนอ่ะ
เออของบะเก่าก็ต้องของใหม่
เฮ้ย ก็คนเมืองเปิ้นว่าอย่างอี้อ่ะพี่โออย่างมาเถียงดี
กะมันบะเก่าก็ต้องเป็นของใหม่